ครับ เฮามาเล่าค่าวหงส์หินกั๋นต่อนะครับ บทตี้ 14 นี่ก็ได้ไปอยู่ 14 ต๋อนแล้วครับ ต๋อนตะว่า <laughs> อำมาตย์เสมา อำมาตย์เปิ้นก็ไป อู้ จะไปเอาพระนางวิมาลาเตวีปิ๊กเข้าเวียงวังนะครับ <laughs> โดนอันวิมาลาเตวีเปิ้นอู้แดกดันเข้ามา <laughs> จ๋นอยู่บ่ได้แล้วก็ปิ๊กมาหาพญาพลานะครับ ครับ ก็มาทูลขับ <laughs> นบคานพญาพนาแล้ว เฮามาก่อยต่อนะครับ ครับ ก่อนตี้เฮาเรื่องค่าวต่อ เฮาไปดูลักษณะของก๋านเขียนค่าวของเปิ้นก่อนนะครับ หันก่อ ค่าวโบราณนะ <laughs> เปิ้นเขียนมา เปิ้นเขียนมาตั้งแต่ 300-400 ปี๋แล้วนะครับ หันก่อ สมัยปู๊น <laughs> โอ้ เหมือนนะแกเนอะ อันประมาณ 300-400 ปี๋ โอ้ ค่าวหงส์หินนะครับ <laughs> เป๋นค่าวโบราณนะ เป๋นค่าวเก๊าเหง้าของอัน <laughs> ค่าวอันล้านนาของเฮานะครับ เปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ อันหลักก๋านอันเขียนของเปิ้นน่ะ ฉันทลักษณ์หลักก๋านนะครับ หันก่อ เฮามาอู้หลักก๋านก่อนนะ ก็คือเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า <laughs> มันก็จะทำหื้ออันวรรคตี้นึ่งนะ หันก่อ และวรรคตี้สามเนี่ย มันเป๋นสามกำเป๋นส่วนใหญ่นะครับ หันก่อ ก็ยกเว้นว่าถ้าสมมุติว่ามันอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นสี่กำได้เนี่ย บ่แป๊จ๋ำกำ หันก่อ อนุโลมอะ ส่วนใหญ่ก็จะต้องหื้อมันเป๋นสาม เน้นมันเป๋นสามก่อนนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เน้นมันเป๋นสาม ก็มันก็เหมือนอันกลอนแปดตลาดในภาคกลางนะครับ เปิ้นบอกว่า อันบาทมันมีแปดกำ หันก่อ ถ้ามันอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นเก้าได้ โอเคนะ มันก็คล้ายๆ กั๋น <laughs> หันก่อ ลักษณะก๋านเขียนอันวรรณกรรมในโบราณมานะ <laughs> ครับ เฮามาอู้ฉันทลักษณ์เลยนะครับ อันฉันทลักษณ์ค่าวนั่นนะ อันบทนึ่งบทอะ มันมีอยู่สามบาทนะครับ หันก่อ อันนี้มันเป๋นอันบาทก้อมก่อนบาทสอง หันก่อ อันนี้บาทนึ่งอยู่ลุ่มเว้ย หันก่อ เพราะว่ามันเอาตัดไอ้บาทตี้นึ่งไปเมื่อตะวาแล้วก็ หันก่อ เมื่อไอ้บาทนึ่งอยู่ลุ่มนี่ก็ หันก่อ บาทนึ่ง บาทสอง บาทสามนี่ก็ หันก่อ ค่าวเนี่ย บาทนึ่ง บาทสอง บาทสาม ต้านจะฮู้ได้อย่างใดว่าเป๋นบาทนึ่ง บาทสอง บาทสาม <laughs> เอามาดูตรงนี้ มาดูนี่ เฮามาดูกำต๊ายของอัน ของบาทนะครับ หันก่อ กำต๊ายของบาท หันก่อ ถ้ามันเป๋นอันเสียงถ้อย <laughs> เสียงโทพิเศษกับโทเมืองนะ ถ้อย อย่างอี้มันเป๋นบาทก้อมบาทสองครับ สาวฮับเจ๊าขี้ข้าวหมากอง บ่าวเตียวกอง ขี้จิ๊กไก่ต้ม ขี้จิ๊กไก่น้อย โอเคนะครับ อันเนี้ย บาทตี้สองนะครับ ถ้ามันเป๋นอย่างอี้ลอ เป๋นอันนี่ จี้ <laughs> เสียงตรีครับ หันก่อ จี้ เสียงตรีก็ อันนี้มันเป๋นบาทตี้สามครับ หันก่อ หันก่อ ต่อไปแล้วเนี่ย อันนี้ไป เออ ไป เสียงสามัญหันก่อ เสียงสามัญนี่มันเป๋นบาทตี้นึ่ง <laughs> โอเคนะ หันก่อ อันสลับ ใผจะสลับอย่างไรมาก็จ้างนะ เฮามาก่ออันกำต๊ายเนี่ย ก็ฮู้แล้วว่ามันเป๋นบาทนึ่ง บาทสอง บาทสามนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันนี้ก็แม่นมา อันนี้ต่อไปเนี่ยก็ มั่น มั่น หันก่อ มั่น หันก่อ อันนี้ก็เป๋นบาทตี้สอง บาทก้อม หันก่อ หันก่อ ดูกำต๊ายนี่อย่างเดียวปอ บ่ต้องไปดูตี้อื่น หันก่อ เอาละ ต่อไปเฮามาดู ฉันทลักษณ์อะ เปิ้นมีนึ่งบท บทน้อยๆ เนี่ยนะ เปิ้นมีอยู่ 3 บาท 1 บาทมันมีอยู่สี่วรรค เฮ้อ กำต๊ายวรรคนั่นนะ เปิ้นจะกำหนดเสียงมาหื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปเขียนกั๋นไปเรื่อยบ่ได้นะครับ เออ ครับ เฮามาไล่กอยนะครับ ฉันทลักษณ์ เออ ฉันทลักษณ์ค่าวหงส์หินโบราณนะครับ ว่าเปิ้นบัญญัติไว้แล้วตั้งแต่ 300 ปี๋แล้วนะครับ หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทก้อมเนี่ย บาทตี้สองเนี่ย หันก่อ บาทก้อมบาทตี้สองเนี่ยครับ เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงตรีก็ได้ เออ เสียงตรีสั้นก็ได้ ยาวก็ได้ สด สด <laughs> เป๋นเสียงตรีสั้นตรีต๋ายนะ โอเคนะครับ ก๋านนับเสียงตรีนั่น อันต้านจี้เนี่ยเป๋นเสียงตรียาวนะ ก๋านนับเสียงตรีนะมันมีตรีสั้นยาวเนี่ย ต้านต้องนับแบบอันสำเนียงของไตยวนเจียงใหม่นะครับ เออ เพราะว่าค่าวนี่มันเป๋นฉันทลักษณ์ของไตยวนเจียงใหม่นะครับ อย่าไปเอาอัน <laughs> เอาเสียงของอันไตลื้อมาโป้นะครับ เออ โอเคนะครับ อันต่อไปนะครับ วรรคตี้สองเนี่ยลงด้วยเสียงจัตวาครับ หนำ <laughs> หนำ โอเคนะครับ หนำ มันต้องเสียงแบบอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ หนำ สด <laughs> โอเคนะครับ อันต่อไป อันวรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ กำ <laughs> กำ โอเคนะครับ หันก่อ วรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง ถ้อย โอเคนะ ได้ไป 1 บาทแล้ว อันนี้บาทก้อม ค่าวก้อมนะครับ หันก่อ ต่อไปเป๋นบาทตี้สามนะครับ บาทตี้สาม ต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทตี้สามเนี่ย เออ เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ เออ ได้ เออ ได้ เป๋นเสียงสามัญครับ โอเคนะ หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้สองของบาทตี้สามเนี่ย หันก่อนะ เปิ้นบอกว่าหื้อลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เออ จ้อย จ้อย หันก่อ เสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ จ้อย มันเป๋นอย่างเงี้ย มันของอันไตยวนโดยเฉพาะนะครับ ไตยวนเจียงแสนน่ะ ไตยวนเจียงใหม่ ไตยวนสีคิ้ว ไตยวนสระบุรี ไตยวนราชบุรี เออ เหมือนกั๋นหมดนะครับ จ้อย เหมือนกั๋นหมด โอเคนะครับ อันวรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ มา มาเป๋นเสียงสามัญนะครับ อันวรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงตรีครับ จี้ เออ เนี่ยได้ไป 2 บาทแล้วมั้ย อันนี้คือฉันทลักษณ์นะครับ เปิ้นกำหนดมาหื้อแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เออ หันก่อ ต่อไปบาทตี้นึ่ง <laughs> วันนี้เอาบาทตี้นึ่งมาไว้ต๊ายเนี่ย วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 มันก็เหมือนกับไอ้วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 เนี่ย เปิ้นบอกหื้อลงได้สองเสียงนะ เสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ ลา ปาลา ลา เสียงอันสามัญ <laughs> โอเคนะ วรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงตรีครับ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ นี้เป๋นเสียงตรียาวครับ โอเคนะครับ นี้เสียงตรียาวครับ อันวรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เต้า <laughs> เต้า เต้าเป๋นเสียงอันโทพิเศษโทเมืองนะครับ <laughs> โอเคนะ วรรคตี้ 4 นี่ลงด้วยเสียงสามัญ ไป แม่นได้เลยมะ อันเนี้ย เนี่ย แค่ 3 บาทนี่นะครับ ค่าว 3 บาทเนี่ย ต้านก็หันแล้วนะครับ สีชมพูน่ะ ตี้หมายไว้น่ะ <laughs> โอเคนะครับ ต้านฮู้แล้วนะครับว่า อัน <laughs> ฉันทลักษณ์ค่าวเปิ้นก๋ำหนดไว้อย่างอี้นะครับ แล้วต้านฮู้ก่อว่าเปิ้นฮ้องว่าค่าวเนี่ยมันเพราะเหตุใดสันใดครับ <laughs> ก็มันเป๋นอย่างอี้นะครับ เปิ้นจะเอากำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ย ไปก้องต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทต่อไปนะครับ หันก่อ เนี่ย แต่ละบาทแต่ละบาทก็จะต้องกระทำอย่างอี้ไปเรื่อยๆ นะครับ <laughs> ปุ้นยาวมันจะค่าวอันไหนมา เอาละ เนี่ย ต๊ายอันของบาทตี้ 2 เนี่ยนะ ถ้อยบาทก้อมเนี่ย ก็เอามาสัมผัสกับจ้อย ต๊ายวรรคตี้ 2 ของอันบาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ ก็สัมผัสสระนะ สระอ้อย สระอ้อยนะครับ หันก่อ กำต๊ายของบาทตี้ 3 เนี่ย จี๊ เปิ้นก็มาก้องกับจี๊ นี้ ต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 1 เนี่ย หันก่อ <laughs> ก็สัมผัสสระอี สระอี <laughs> กำต๊ายของบาทตี้ 1 เนี่ย ไป เปิ้นก็มาก้องกับใจ๋ ต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 2 เนี่ย หันก่อ ของเนี่ย หันก่อ ของบาทต่อไปของอันบาทตี้ 1 เนี่ย หันก่อ โอเคนะ หันก่อ ใจ๋ โอเคนะ หันก่อ หันยังครับ อันนี้หันก่อ ก้องกั๋นก็สัมผัสสระ สระไอ สระไอนะ ก็มันจะเป๋นอี้ไปเรื่อยๆ นะ ก็มันยาว มันจะค่าวอะ หันก่อ อันเมินๆ ไปแล้ว ไอ้เจื้อก เจื้อกนะเปิ้นบ่ฮ้องแล้ว เปิ้นฮ้องค่าวบ่ได้นะ ก็เลยก๋ายเป๋นค่าวกั๋นหมดไปเดี๋ยวเนี่ย ค่าวนะครับ <laughs> มันบ่เจื้อกละ <laughs> โอเคนะครับ เอาละ ต้านฮู้แล้ว ระหว่างบาทนี่เปิ้นเอาสระไปก้องกั๋นครับ เอาละ ทีนี้ระหว่างวรรคเปิ้นเยียะใดกั๋นครับ ครับ เฮามาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ กู้ตี้ 1 นะครับ กู้ตี้ 1 ก็คือวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 เนี่ย เปิ้นเยียะใดกั๋น เปิ้นจะเอาสัมผัสกั๋นอย่างใดครับ ครับ กู้ตี้ 1 นะครับ กู้ตี้ 1 ครับ กู้ตี้ 2 วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 เนี่ย หันก่อ กู้ตี้ 3 วรรคตี้ 3 วรรคตี้ 4 เอามีสามกู้นะครับ เอามากู้ตี้ 1 นี่ก่อน อันกู้ตี้นึ่งเนี่ย วรรคตี้นึ่ง วรรคตี้สองเนี่ย เปิ้นจะเน้นในก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ หันก่อ <laughs> แต่ถ้าสมมุติว่ามันฟุกสัมผัสอันสระก็ได้ แล้วก็ดีไปนะก็ เออ เนี่ย อันเนี้ย เนี่ย หันก่อ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป๋นอันเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่นะครับ เออ ครับ เฮามาดูละ แต่วันนี้เปิ้นมี หันก่อ ผู้พระสด ไอ้ทอดเท็จ <laughs> อันสระอด สระอด เออ อันนี้ฟุกสัมผัสได้แล้วก็ เออ มันทอดเท็จ มันเมินก็เอาอีกกำ หันก่อ อันนี้ถือว่าฟุกสัมผัสนะครับ น้ำมิ้นก็ได้ ตาลทรายก็จ้อย <laughs> นี่สระอาย สระอายมาละ อันนี้ฟุกสัมผัสมาละ โอ้ วันนี้ฟุกนักเว้ย <laughs> ฟุกนัก โอเคนะครับ หันก่อ พญาปาลาว่าเออ <laughs> ว่าเออ พูกนี้ เออ หันก่อ สามสุกละ เออ สามฟุกแล้วก็ สามฟุกแล้ว <laughs> โอเคนะ อันนี้เหรอ อันนี้โต้ษยังบ่แล้ว เออ เออ ยอมโต้ษแล้วยังบ่ เออ โอเค นี่ อันนี้เป๋นก๋านสัมผัสแบบเลือนๆ เออ สัมผัสแบบอันเนี่ย แบบเนื้อเรื่องครับ แบบเนื้อเรื่องนะครับ โอเคนะครับ เอาละ เอาละ ปกติแล้วเปิ้นจะเน้นเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่นะ <laughs> พอดีมันฟุกสัมผัสนักไปหน่อยนะ โอเคนะครับ ก๋านเขียนก็ต้องเอาเนื้อเรื่อง เอาเนื้อเรื่องให้มันฮู้เรื่องก่อนนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้สองและวรรคตี้สามเนาะครับ หันก่อ อันวรรคตี้สอง วรรคตี้สามเนี่ย หันก่อ ของแต่ละบาท แต่ละบาท เอาบาทก้อมนี่ก่อนนะ อันปกติแล้วไอ้สามตั๋วเหลียวเนาะครับ เออ เนี่ย วรรคตี้สามเนี่ย มันจะต้องทำหน้าตี้เป๋นสามตั๋วเหลียวเนาะ <laughs> พอดีวันนี้มันเป๋นสี่กำ หันก่อ ต๊ายกำต๊ายวรรคของวรรคตี้สามเนี่ย จะต้องเหลียวมาแบบสระ มาเถิงต๊ายวรรคตี้สองนี่ครับ หันก่อ กำเหลียวมาหาหนำ หันก่อ โอเคนะ หันก่อ <laughs> เนี่ย หันก่อ เน้นนะครับ เน้น เน้น เน้นหื้อมันเป๋นอันเหลียวไปหาแบบสระนะครับ หันก่อ <laughs> แต่ก็ยังว่ามันก็มีข้อยกเว้นอยู่นะครับ หันก่อ ถ้ามันกำเนี่ยมันเป๋นอันเสียงอื่นๆ เนี่ย เป๋นจ๋ำเนี่ย เป๋นก๋ำ เออ เป๋นกำ เป๋นกำ เออ เอาละ ละ ละ หันก่อ เอาละ ละ ละ มันจะต้อง <laughs> มันไว้ตะนี่บ่ได้ละ ไว้ตะอันต๊ายวรรคตี้สามนี่บ่ได้ละ เพราะว่าเปิ้นกำหนดว่าเป๋นเสียงสามัญนะครับ เออ เอาละ นั่น นั่น มันจะต้องไปไว้ตางหน้าปู้น เออ เอาละ มันต้องไว้ตางหน้าปู้น โอเคเนาะ แล้วก็เอากำมาอย่างตี้มันเป๋นเสียงสามัญน่ะ ลงตรงนี้ก็ได้นะ ก็แต่งหื้อมันเป๋นหัวเฮือโยง หันก่อครับ ก็เจอกั๋นบ่อยๆ นะ หัวโยงนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทตี้สามนี่นะครับ หันก่อ ปกติแล้วอันนี้สามตั๋วเหลียวนะครับ <laughs> สามตั๋วเหลียว อันนี้เปิ้นบอกหื้อเหลียวได้สองแบบนะครับ จะเหลียวแบบสระก็ได้ หันก่อ หรือเหลียวแบบอันเนื้อเรื่องก็ได้ อันนี้อย่างมาเหลียวมาหาจ้อย หันก่อ อันนี้หันก่อ เปิ้นบอกว่าเหลียวแบบเอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ <laughs> เปิ้นบ่สนใจ๋ว่าจะลวดปาไปดอย <laughs> ขาบจี๊ เออ มาก้อยขาบจี๊ มันต้องเอาสระออย สระออยมาใส่มา เปิ้นเอาสระอา สระอามาใส่ หันก่อ ก็เหลียวได้สองแบบนะครับ แต่ถ้ามันฮู้เรื่องอะนะ โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 นี่แหละครับ หันก่อ อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกับอันวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 นะ หันก่อ จะเหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบมันเนื้อเรื่องก็ได้ อันเต้าเหลียวมาหานี้ <laughs> ลูกเต้าเหลียวมาหานี้ หันก่อ หันก่อ บ่ต้องเอาอันว่าพูกนี้จะปาอันดิดดี้จักไป <laughs> ลี่เตียวไป <laughs> อันเนี้ยบ่ต้องเอาอย่างอี้ มันบ่ต้อง บ่เอาอี้ <laughs> ไปอย่างอี้ อันเนี้ยบ่ต้องเอาอี้ อี้ เอาเต้าจักไปมา ก็ได้ทั้งสองแบบนะครับ แล้วแต่เนื้อเรื่องมันจะปาไปนะครับ โอเคนะครับ บ่จ๋ำเป๋นจะต้องเอาอันสระอี้ สระอี้มาใส่แล้วก็โอเคนะครับ ได้สองอย่างนะครับ เอาละ ต่อไปวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะครับ วรรคตี้ 3 วรรคตี้ 4 นะครับ อันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 1 น่ะ และบาทตี้ 3 เนี่ย เมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้ว สมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋ เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ เปิ้นถือว่าอันสองตั๋วหลังเนี่ย <laughs> สองตั๋วหลังเนี่ย สองหลัง มันอาจจะไปสัมผัสกับสามตั๋วหน้าได้ หรือสี่ตั๋วหน้าได้ หันก่อ ด้วยสระหรือด้วยอักษร หันก่อ อย่างเช่นอันเนี้ย เนี่ย มากับขาบเนี่ย หันก่อ ไอ้ขาบเนี่ยมัน ถ้ามันเป๋นอันบ่มีตั๋วสะกด มันก็ขา มันสระอา สระอา สารพัด หันก่อ แต่มันมีตั๋วสะกดไปก็ถือว่าเป๋นสระเดียวกั๋นนะครับ มาคาบจี้ เนี่ย มันสระอา สระอาเหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ อันนี้ก็ถือว่าอัน 100 ปี๋ตี้แล้วเปิ้นถือว่ามันสัมผัสกั๋นภายในนะครับ หันก่อ แต่ปัจจุบันนี้เปิ้นแยกกั๋นเป๋นสองวรรค สองวรรคเนี่ยนะครับ วรรคต๊ายของบาทตี้ 3 และบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นแยกเป๋นสองวรรค สองวรรคอ่ะ มันก็จะทำหื้ออัน แต่ละวรรค แต่ละบาท แต่ละบาทมันมีอยู่สี่วรรค สี่วรรคทั้งหมด เหมือนตี้เฮาหันปัจจุบันเนี่ย หันก่อ ก็เพราะว่าอันต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย เปิ้นบ่ลงในเสียงสามัญนะ เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะเปิ้นนะครับ <laughs> อันต๊ายอันวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นมีอัน โทษที ฉันทลักษณ์เฉพาะเปิ้นน่ะก็คือเสียงโทพิเศษ โทเมืองนะครับ เต้า โอเคนะ โอเคนะครับ สำหรับอันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของอันบาทก้อมนี่แหละครับ หันก่อ อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านตังหน้าไว้ หันก่อ เน้นหื้อมันสัมผัสเป๋นเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อน แต่ถ้ามันปุ๊กสัมผัสสระกั๋นได้แล้วก็ดีนะ ก็ กำ มาจ๋า มาจ๋า ล่ำ <laughs> หันก่อ โอเคนะครับ ก็หื้อเน้นแบบตังหน้าไปนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เอาละ ต้านก็ฮู้แล้วนะครับ หันก่อ สัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรค ฮู้ไปหมดนะครับ เน้นจี้หื้อผ่อกู้ห้อมกู้ฮูแล้วนะครับ แต่อย่างว่านะครับ <laughs> อันค่าวหงส์หินเนี่ย เปิ้นยังจะเน้นอยู่นะครับ เปิ้นจะเน้นอยู่แถม เน้นอยู่แถมหลายสามสี่อย่างก่อนนะครับ หันก่อ อันตี้จะหื้อค่าวมันมื่นลื่นไหลนะ อันอู้ไปจ๊อยไป เมื่อเลื่อนไหลเป๋นไหลก็ไปตวยกั๋น ลด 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 เนี่ย หันก่อ อันแรกเปิ้นจะเน้นเอกส่งนะครับ หันก่อ ก็คือว่าเปิ้นหันเสียงตรีอยู่ตี้ไหนมันเนี่ย เสียงโทพิเศษอยู่ตี้ไหนมันเนี่ย เปิ้นจะพยายามเอาเอกส่งเข้าไปใส่นะครับ พยายามอยู่ตี้ไหนก็จ้าง อยู่ต้นวรรค ต้นอันวรรค ต้นหยังแล้ว ตั๋วตี้สองของวรรคก็แล้วแต่นะ อยู่ตี้ไหนก็จ้างเลย หันก่อ เปิ้นพยายามหาเอกส่งเข้าไปใส่นะ <laughs> เอกส่งครับ อันเอกส่งนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คืออันไม้เอกเสียงเอกนะครับ อย่างเช่น บ่ ไม้เอกเสียงเอก ไม้เอกเสียงโท ล่ำ หันก่อ ล่ำ หันก่อ หันก่อ ล่ำถ้อย หันก่อ อันเสียงเอก อันนี้คาบเนี่ย หันก่อ คาบเนี่ยเสียงเอก หันก่อ เสียงโท ลวด หันก่อ ลวด หันก่อ นั่นแหละ หันก่อ อันเนี้ยเปิ้นกำอย่างเงี้ย กำอย่างเงี้ย สี่แบบเนี่ย ตี้เปิ้นเอาเน้นเข้าไปใส่นะครับ โอเคนะครับ แล้วมันค่าวมันจะทำหื้อค่าวมันมื่นลื่นไหลนะครับ <laughs> อันตี้สองนะครับ อันตี้สองนะก็กำ เปิ้นจะเน้นอันอักษรตั๋วเดียวกั๋นนะ กำตี้เป๋นอักษรตั๋วเดียวกั๋นสองตั๋วติดกั๋นนะ อย่างเช่นเนี่ย ทดเท็จเนี่ย แล้วก็นาหนำเนี่ย โอเคนะ หันก่อ อันเนี้ยเนี่ย มันเป๋นอย่างนั้น เปิ้นจะเน้นอันอักษรกู้นะ อักษรกู้ อันตี้สามนะก็เปิ้นจะเน้นอันสระกู้นะ เนี่ย อย่างปาลาเนี่ย ญาปาเนี่ย สระอากับสระอา หันก่อ เนี่ย เน้นอย่างนี้ หันก่อ ถ้ามีก็ใส่นักๆ แล้วมันม่วนนะครับ หันก่อ อันตี้สี่ อันสุดท้ายก็คือกำซ้ำม่วนนะครับ หันก่อ กำซ้ำม่วน ถ้าเหมือนอันมันเหมือนกับใส่ไม้พ่องนะครับ มาใส่ไม้เตื้องนึ่ง หันก่อ อย่างเช่น ไปปู๊น ไปเพ่ <laughs> มาหั้น มานี่ <laughs> กำว่ามามันซ้ำ กำว่าไปมันซ้ำ แต่มันม่วนนะครับ <laughs> มันใส่ในค่าวแล้วมันม่วนนะครับ <laughs> มันเมื่นปาก มันซ้ำกั๋นมา โอเคนะครับ มาไล่กว่าแล้วนะครับ หันก่อ ผู้ผะสด สดนี่มันอันเสียงตรีหันก่อ อันผะนี่เป๋นเสียงจัตวาเนี่ย เปิ้นเอาผู้นี่มาไว้ตางหน้าเนี่ย ผู้ส่งสดเนี่ย ว่า ผู้นี่เป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับ หันก่อ เนี่ย ผู้เป๋นไม้เอกเสียงโทนะ ผู้ล่ำ ผู้ล่ำ หันก่อ เป๋นเอกเสียงโทนะครับ <laughs> ผู้ผะสด <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ อันทดเท็จ ทดเท็จมันเป๋นอัน ทดเท็จมันเป๋นไอ้อะไร มันเป๋นไอ้ ทอ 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 ทดเท็จ <laughs> มันเป๋นอักษรกู้ แล้วก็นาหนำ มันเป๋นนอนอ นาหนำ ตึงสองกู้ ทดเท็จ นาหนำ <laughs> อันแป๊เนี่ย แม้กระทั่งแป๊เนี่ย แป๊มันอยู่ตางหน้าเนี่ย หันก่อ <laughs> แป๊มันอยู่ตั๋วตี้สองเนี่ย หันก่อ แป๊เสียงตรีหันก่อ เปิ้นก็เอาบ่เนี่ย บ่เนี่ย บ่เนี่ย บ่ อันเนี้ย บ่เป๋นไม้เอกเสียงเอกนะ ใส่ตั๋วนี้แม่นเนี่ย บ่ส่ง ส่งแป๊ก่อน <laughs> หันก่อ บ่ส่งแป๊นะครับ แล้วก็จ๋ำกำ มันเป๋นสระอำตึงกู้นะ สระอำตึงกู้ ตึงจ๋ำตึงกำ หันก่อ อันนี้สระกู้นะครับ จ๋ำกำเนี่ย หันก่อ เนี่ย สระกู้นะครับ หันก่อ สระอำ สระอำตึงกู้นะครับ แล้วก็สระอา สระอาตึงลุ่มเนี่ย หันก่อ แล้วก็มาจ๋า มาจ๋านี่ก็สระอากับสระอานะครับ หันก่อ เนี่ย อันนี้สระอากับสระอานะครับ หันก่อ มาจ๋า <laughs> สระกู้ หันก่อ มีก็ใส่นักๆ นะครับ เออ มาจ๋า ถ้อย มันเสียงโทพิเศษไหม ล่ำนี่มันเป๋นอันไม้เอกเสียงโทนะครับ หันก่อ ล่ำถ้อย <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ อันเนี้ยได้ มันได้เป๋น 1 บาทเลย หันก่อ โอ้ นักขนาดไหน มันหลายอย่าง หลายจั๊นเจิง หันก่อ น้ำมิ้น เออ น้ำมิ้นก็ได้ เออ ตาลทราย เออ ไอ้ตาลกับทรายเนี่ยมันเป๋นก๋านสัมผัสเลือนนะครับ สระอา สระอาตึงกู้ ไอ้ตาลเนี่ยมันเป๋นอันสะกดด้วยตั๋วลอลิง แล้วก็ไอ้ทรายนี่มันสะกดตั๋วยอยักษ์ หันก่อ มันสระอาตึงกู้ หันก่อ สระกู้นะครับ ไอ้นั่นเนี่ย ตาลทราย ถ้าเป๋นก๋านสัมผัสก็สัมผัสเลือนๆ ได้นะครับ หันก่อ บ่าเดี่ยวเขามานับถือแล้ว อันจ้อย จ้อยมันเสียงโทพิเศษ หันก่อ ก้อเนี่ยมัน เนี่ย ตั๋วกะ ตั๋วกะไม้กังมน ก้อนะ หันก่อ แต่เวลาอ่านค่าวจริงๆ แล้วเปิ้นอ่านว่าก่อนะ ก่อจ้อย <laughs> อันเนี้ยก็ไม้เอกเสียงโทนะครับ หันก่อ เนี่ย ส่งจ้อย โอเคนะครับ ลวดปากั๋นมา ขาบจี๊ ไอ้จี๊มันเสียงตรี หันก่อ ขาบนี่มันเป๋นอันเสียงเอกนะครับ หันก่อ มันบ่มีไม้อะหยังแล้วมันขาบเลย หันก่อ เสียงเอกเลย หันก่อ ขาบจี๊ <laughs> ส่งเสียงตรี หันก่อ โอเคนะ พญา ปาลา ญากับปาเนี่ย หันก่อ ญากับปานี่มันสระกู้นะครับ หันก่อ นึ่งกู้นะครับ นึ่งกู้ ญากับปา สระอากับสระอา หันก่อ แล้วก็ปาลากับสระอากับสระอา สองกู้ตี้สอง <laughs> มันมีสองกู้นะครับ <laughs> ว่าเออ พูกนี้ นี้มันเสียงอันเสียงตรีครับ ว่าเออ พูก พูกนี่มันเป๋นเสียงโทนะครับ หันก่อ เนี่ย พูกมันเสียงโท ส่งนี้ หันก่อ พูกส่งนี้ หันก่อ แถมบ่ปอ เปิ้นก็ว่าแถมตั๋วเนี่ย ตังหน้าเนี่ย ว่าพูก ว่าพูก หันก่อ เต้ากั๋นนะ เสียงโทเต้ากั๋น หันก่อ <laughs> เนี่ย อันนี้มันต้องมีอัน ไม้เอก ไม้ ไอ้หลังสักอย่างอะ หันก่อ มันพูกอยู่แล้วเนี่ย พูก อันนี้ว่า พูกว่า หันก่อ ส่งนี้ หันก่อ อันนี้เนี่ย โอเคนะครับ เฮากับลูกเต้า เออ เต้านี่มันเป๋นอันเต้านี่มันเป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ อันลูกนี่มันเป๋นเสียงโทนะครับเนี่ย ลูกพูก ลูกพูก ลูกว่า ลูกพูก หันก่อ อันนี้มันเป๋นเสียงโทนะครับ หันก่อ ก็ถือว่าเป๋นเอกส่งนะครับ หันก่อ เอกส่งชนิดนึ่ง <laughs> ส่งเต้า แล้วก็ลงด้วยจักไป หันก่อ <laughs> ลงด้วยจักไปนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ โอเคนะครับ หันแล้วยังครับ หันลวดลายก๋านอัน หันลวดลายก๋านอันเขียนค่าวอัน <laughs> โบราณแล้วยังครับ หันก่อ เปิ้นเป๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ ครับ วันนี้เฮา เดี๋ยวขอจิบน้ำหนึ่งนะครับ ครับ อันหลังจากอันเสนาบดีมันมาเถิงอันเวียง มาเล่าหื้ออันพญาปาลาฟังนะครับ โอ้ อู้ไปสักหน่อยแล้วก็ ฟู่ ผะสด <laughs> อู้ ฟู่กับฟู่ อู้ประชดนั่นแหละ ประชด <laughs> มันเปิ้นสมัยนี้เปิ้นปู๊น ผะสดอะ ผะสด <laughs> อ๋อ ถ้าบ่าเดี่ยวมันอู้ประชดนั่นแหละก็อู้ประชด <laughs> ฟู่ผะสด <laughs> ทดเท็จหนาหนำ <laughs> มันเอามาอู้แต่งเสียดสีกั๋น มันบ่แป๊จ๋ำกำ มาจ๋าล่ำถ้อย โอ้โห หมูเอากำตี้ไหนมาอู้ เน็ตขนาด น้ำมิ้นก็ได้ ตาลทรายก็จ้อย ไปหมดอะ น้ำเอาหวาน น้ำเผิ้งน้ำหวานมาใส่ บ่เอาสักกำอะ ลวดปากั๋นมาขาบจี๊ <laughs> ก็เลยต้องลวดมา อันกราบพญาปาลาเนี่ย โอ้ย ลวดเจ้าต้านเจ้าครับ พญาปาลา <laughs> เออ เอาละละ พญาปาลาขึ้นละ ว่า เออ พูกนี้ <laughs> อันนี้บ่ใจ้พลูกนะครับ <laughs> ตั๋วปะละโฮงนี่อ่านเป๋นตั๋วพอนะครับ <laughs> อ่านว่าพูกนี้ ว่า เออ พูกนี้ เฮากับลูกเต้า เออ เนี่ย เฮาเนี่ยมันอันตั๋วละเนี่ย อันภาษาอัน ถ้าเป๋นอันภาษาล้านนา มันเปิ้นออกเป๋นฮอนะครับ เฮากับลูกเต้าจักไป <laughs> วันพูกจะปาลูกไป เออ กับมาน้อยนะ <laughs> ลูกเปิ้นนะ ยอมโต้ษแล้ว <laughs> อุตส่าห์ยอมโต้ษแล้วนะ ยังบ่แล้วใจ๋ <laughs> ก็เหลือพระทัยบ่มาเป๋นหมั้น เออ แลก็บ่ยอมมาเนาะ เออ เนี่ยแหละ ยอมโต้ษแล้ว <laughs> ก็จักอุ้มเอา เออ จะไปอุ้มเอามา <laughs> ใส่บนจ๊างหั้น เออ เอาอุ้มใส่จ๊างมาเลย จักเป๋นสันใดล่วงล้ำ <laughs> มันจะเป๋นมอกใดเดีย <laughs> โอเคนะครับ กำเกียดผู้ญิงเหมือนมีดฟันน้ำ ปรากฏเยียะอั้นน่ะ ทีเดียว ตั๋วผิดแล้ว <laughs> นี่นะ ก็ตั๋วข้าเนี่ยผิดแล้ว ต้องฮู้ ขึงเหนียว ฮู้ในใจ๋แล้วมันผิดแล้ว <laughs> หื้อเก๋ณฑ์คนเฮว วันนี้หื้อได้ หื้อไปเก๋ณฑ์คนมา <laughs> จัดก๋านแป๋ง แป๋งมรรคาตางใต้ เนี่ย ตางตี้มันจะล่องมาตางใต้น่ะ <laughs> ไปหาอันสวนนั้น อันอุทยานน่ะ หื้อเปียงดีเฮียบฮ้อย <laughs> โอ้ เอาเปียงกั๋นเน่อ โอเคนะครับ ก็อันวันยังบ่จบเรื่องพญาปาลา วันพูก วันพูกก็จะอู้ต่อนะครับ ครับ เถิงจะจบอันไอ้บทนี้นะ พญาปาลาเปิ้นสั่งแล้ว มันจะไปกับโลกแล้ว <laughs> โอเคนะ วันพูกเฮามาอู้กั๋นต่อนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ